ที่เป็นพวกคุ้ยขยะ
คุยขยะหาเศษอาหาร
โอ้ไม่โอ้ไม่นี่เลย
ประตูไปที่ไหนก็ได้
เครื่องย้อนเวลา
เฮ้ย เกมอะไรเนี่ย มียาดมเรียกสติด้วย Itchy Feet ชีพจรลงเท้าเกมแห่งการเดินทาง เกมนี้เป็นปาร์ตี้เกมนะคะ กล่องเล็กๆ ซึ่งทำกล่องได้น่ารักมากเลย เป็นแบบฝากล่องแบบ magnet แบบนี้เนาะเก็บการ์ดได้ ซึ่งตัวเกมอะค่ะเป็นแนวแบบ set collection เราเนี่ยจะเป็นนักเดินทางเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบกระเป๋าของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ซึ่งสมมติประเทศที่เราจะไปอะอย่างเช่นสมมติว่าแบบเราจะไปแบบออสเตรเลีย มันก็มี item ที่เราต้องเก็บ 3 อย่างนะคะ อย่างเช่นเราต้องผจญภัยหรือจะไปปาร์ตี้จะท่องเที่ยว ใครเก็บ item ได้ครบอ่ะซึ่งแต่ละคนอ่ะอาจจะมีแบบประเทศไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเพื่อนเราอ่ะเอ้ยเขาจะไปแบบเม็กซิโกเขาก็ต้องแบบใช้ภาษา มีแบบ item เป็นชายหาดแล้วก็ item ที่เป็นปาร์ตี้ที่สำคัญนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม item ครบ และมีพาสปอร์ตแปลว่าเราจะได้ไปเดินทางประเทศนั้นทันที ใครที่เดินทางครบได้ 2 ประเทศก่อนชนะนะ คอนเซ็ปต์ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเป็นปาร์ตี้เกมที่มีการ์ด action แกล้งกันเยอะสนุกมากๆเลยนะคะ ตัวเกมนะคะเล่นได้ 2-6 คน แนะนำตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไปใช้เวลาเล่นประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวอุปกรณ์และก็วิธีเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะ ถ้าเฉพาะภาคหลักนะ จะมีการ์ดแค่แบบ 3 อย่างเท่านั้นเอง คือมีการ์ดประเทศเนาะ อันนี้เป็นการ์ด item นะคะ ตรงนี้เป็น flavor text เฉยๆ อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้ แล้วก็การ์ดพาสปอร์ตอย่างเช่นพาสปอร์ตเนี้ย มันมีหลายประเทศนะมีประเทศไทย แล้วก็มีประเทศอื่นๆต่างๆมากมายนะคะ ด้านหลังของการ์ดทุกใบพวกนี้มันจะเหมือนกันหมดเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังเราจะยกเว้นประเทศไม่เกี่ยว 2 อันนี้มันจะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะสับรวมกันนะคะ แล้วก็จะมี summary sheet นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวในเกมนี้เรามี action อะไรบ้างที่ทำได้นะคะ มีการแบบมี action ให้ทำเนี่ยได้แค่5 action เท่านั้นเองซึ่งใน 1 ตาเราทำแค่1 action ส่วนภาคเสริมในเกมนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 5 โมดูลค่ะ เรารู้ได้ยังไงเป็นภาคเสริมนะคะ การ์ดมันจะมีเครื่องหมายบวก ตรงเนี้ย เห็นปะตรงนี้คือจะเป็นภาคเสริมหมดเลยนะคะ ซึ่งจะมีการ์ดตัวละครนะคะโปสการ์ด การ์ดต้องห้าม การ์ดพิเศษ แล้วก็การ์ดเหตุการณ์ ซึ่งเดี๋ยวในตอนแรกที่อธิบายเนี่ยตัวเนี้ยตัวเสริมเนี่ยเดี๋ยวจะขออธิบายแถวหลังนะคะ แต่เดี๋ยวตอนเล่นจะขอใส่ภาคเสริมทั้งหมดเลย เพราะว่าตัวเนี้ยภาคเสริมในเกมนี้ทำให้เกมสนุกมากๆ setup เริ่มต้นนะคะ อย่าง setup สำหรับ 3 คนแต่ละคนเนี่ยจะได้การ์ดประเทศของตัวเอง เพราะนั้นอันเนี้ยคือ destination ที่เราจะต้องเดินทางอย่างเช่นคนเนี้ยเขาจะไปอินเดียใช่ปะแปลว่าเขาต้องเก็บ item ผจญภัยเก็บปาร์ตี้แล้วก็ท่องเที่ยวให้ได้นะคะ ซึ่งตอนที่เราได้การ์ดประเทศเนี่ยเราจะเลือกด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะ แต่ละประเทศเนี่ยมันก็ item มันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ และเราจะเลือกอีกหนึ่งใบนะคะ แบบเอาไปไว้ตรงกลางนะคะ ซึ่ง ในเกมเนี่ยจุดประสงค์เกมคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยไปเที่ยวประเทศตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่เป้าหมายของเราแล้วเนี่ยและไปเที่ยวประเทศตรงนี้ทุกคนก็คือต้องแย่งกัน ประเทศที่ 2 คือต้องไปอิตาลีให้ได้นะคะ ใครไปได้ครบ 2 ประเทศก่อนคนนั้นชนะเลยนะคะ การ์ดประเทศที่เหลือนะคะ จริงๆอันนี้ก็มีเยอะเลยเนาะ อันนี้ที่เหลือในเกมเนี่ยเราจะไม่ได้เล่นนะ แล้วก็เก็บเข้าไปในกล่องเลยดูดิโหมีประเทศเยอะเลยจริงๆอ่ะ มันจะมี flavor text ตรงนี้ข้างล่างเนาะ อันนี้ก็คือไปอ่านเพลินๆว่าเฮ้ยแต่ละประเทศมีอะไรนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยการ์ดแต่ละคนเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้พาสปอร์ตเนี่ยคนละ1ใบนะคะ อันนี้เป็นการ์ดจั่ว การ์ดพาสปอร์ตเนี่ยหน้าหลัง มันก็จะเป็นการ์ดตัวที่เป็นแบบ background ของ Itchy Feet นี่แหละนะคะ ก็อันนี้คือการ์ดพาสปอร์ตคนละหนึ่งใบ ส่วนการ์ด item นะคะ การ์ด item เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ของตัวเนี่ย item เนี่ยที่ตรงกับประเทศที่เราจะไปนั่นแหละใช่ไหมมันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีแบบอุ้ยเป็นแบบ item แบบความหนาวนี่ก็ต้องใช้กางเกงขายาวแบบวับวิวอะไรอย่างเงี้ย หรือการผจญภัยก็จะแบบมีดพับอเนกประสงค์อะไรเงี้ย เห็นปะอย่างแบบการที่เป็น item หน้าหนาวสเวตเตอร์ขนแกะเงี้ย คือ art มันอาจจะต่างกันแต่สุดท้ายก็คือเราอาจจะดูแค่สัญลักษณ์เท่านั้นเองนะคะ ว่าถ้าประเทศที่เราไปอย่างเช่นคนเนี้ยเขาไปมองโกเลียใช่ปะมองโกเลียเขาต้องการทั้งแบบเฮ้ยต้องการทั้งแบบ item แบบการขนส่งผจญภัยแล้วก็หนาว ซึ่งแปลว่าเขาจะมีการ์ดที่เป็น item หนาวเนี่ยจะเป็นใบนี้หรือใบนี้ก็ได้เราสนใจแค่ตัวแบบสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าแบบอย่างเช่นแบบผจญภัยจะมีไม้เท้ามีอะไรอีก มีการ์ดอาหาร มีการ์ดชายหาดต้องการสเปรย์ไล่ฉลามน่ารักมากนะคะ ท่องเที่ยวอาจจะต้องการแบบเสื้อฮาวายซึ่งมันก็จะเป็น art ต่างๆน่ารักมากเลยอย่างว่าแบบตัวแบบ คนวาดในเกมเนี้ยแบบน่ารักอะส่วนข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น flavor text ส่วนด้านล่างตรงนี้มุมขวาล่างนะคะ ที่เห็นเป็นแบบตัวเลขเป็นดอกตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเรากลับด้านนะคะ เราสามารถเอาไปเล่นเป็นไพ่เกมธรรมดานะคะไพ่ป๊อกอะไรก็ได้เนาะอันเนี้ยแต่ว่าในเกมนี้ถ้าเกิดเราเล่นแบบ Itchy Feet ก็เราก็ไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นการ์ด item เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะสลับทั้งหมดเลยนะคะ และจั่วให้ผู้เล่นคนละ3ใบนะคะแปลว่าเริ่มต้นเนี่ยเราได้การ์ดตรงเนี้ย3ใบเนาะนะคะแล้วก็รวมพาสปอร์ตนะ อันเนี้ยจบแล้ว อันนี้คือ setup เริ่มต้นอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ มีอย่าลืมเอาการ์ด summary ให้ผู้เล่นด้วยนะคะ อันนี้คือ summary ของเราในเกมนี้สมมุติว่าหญิงเป็นผู้เล่นคนแรกใช่ไหมหญิงอะตอนนี้หญิงต้องการ item การขนส่งผจญภัยแล้วก็หนาว แล้วการ์ดในมือล่ะนะการ์ดในมือตอนเนี้ยอุ้ยโชคดี มีการ์ดขนส่งแล้วแต่ว่ายังขาดผจญภัยกับหนาวอยู่และมีพาสปอร์ต พาสปอร์ตในเกมนี้ทำไง อย่าลืมว่าในเกมนี้เราต้องมี item ให้ครบ 3 อย่าง และมีพาสปอร์ตแปลว่าตอนนี้หญิงมี item หนึ่งแล้วใช่ปะขาดอีกแค่ 2 อันมันหญิงก็จะได้เดินทางไปมองโกเลียแล้ว action ในเกมนี้มีอะไรบ้างนะคะ มี 1 ใน 4 1 ใน 5 action ตรงนี้นะคะ เราเลือกทำ action ได้อย่างเดียว อย่างแรกนะคะ จั่วสมมติไม่มีอะไรปุ๊บตาแรกหญิงจั่วเลยก็จั่ว item ขึ้นมา จั่วปุ๊บอุ้ย วิได้หนาวอ้าวดีเลย นี่มีการขนส่งมีหนาวนี่ตอนนี้หญิงแค่มีขาดผจญภัยหญิงก็จะครบแล้วนะนะคะ อันนี้คือ action ที่1นะคะ เล่นเสร็จก็ผ่านตาเพื่อนนะคะ สมมติคนนี้เล่นคนนี้เล่นวนกลับมาถึงหญิงอีกนะคะ สมมุติหญิงไม่อยากจั่วละ action ที่ 2 ที่เราทำได้นะคะ คือการรีไซเคิลค่ะ การรีไซเคิลคือการทิ้งการ์ด2ใบที่เราแบบไม่อยากได้ในมือ ซึ่งในเกมนี้เรามีแบบ hand limit เนี่ยแค่ 7 นะ ทันทีที่มีการครบ 7 ใบจะต้องทิ้งการ์ดทันทีนะคะ ให้เหลือ 7 สมมติหญิงแบบต้องการทิ้งการ์ด2ใบ ซึ่งหญิงอยากได้ขนส่งกับหนาวไว้ใช่ปะหญิงก็เก็บมันนี้ไว้อุ้ย2ใบนี้ไม่อยากได้เลยอะเราก็สามารถทิ้งนะคะ บนทิ้งไปในกองทิ้งนะคะ แล้วสามารถขุดหาอะไรก็ได้นะคะ ในกองนี้ซึ่งแน่นอนตอนนี้หญิงก็มีผจญภัยซึ่งในระหว่างเกมที่เราเล่นนะคะบางครั้งมันจะมีแบบเพื่อนเนี่ยที่เขาต้องทิ้งการ์ดลงมาเราก็แบบอุ้ยไปขุดหาผจญภัยมาเก็บเอาไว้แกตอนนี้ item เราครบที่จะไปแบบมองโกเลียแล้วนะคะ แต่เกมมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีการแบบแกล้งกันนะคะ อันนี้คือ action ที่ 2 ที่ทำได้ action ที่ 3 ค่ะคือการแลกเปลี่ยนใน action แลกเปลี่ยนเนี่ยสมมุติละกันนะคะ เป็นปลาของแบบคนนี้ละกันเนาะตรงนี้เขาอาจจะแบบหุย item ที่เขามีมันไม่ตรงเลยนะคะ เขาสามารถแลกเปลี่ยนโดยการที่แบบอาจจะพูดกับเพื่อนว่าแบบแกเนี่ยฉันแบบมีการ์ดแบบเอ้ยเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไร สมมุติแบบฉันมีการ์ดภาษานี่เราจะพูดแบบฉันมีการ์ดภาษานะซึ่งเธออยากได้เอาไหมเนี่ยแต่ว่าฉันอะขอการ์ดแบบ การ์ดท่องเที่ยวนะคะ เราสามารถแลกกันได้นะคะ ซึ่งเพื่อนอาจจะปฏิเสธได้นะ ถ้าเพื่อนปฏิเสธอะแปลว่าคนเนี้ยที่เลือกการทำ action แลกเปลี่ยนอะเขาต้องเปลี่ยนไปทำ action อื่นนะคะ แต่สมมุติเขาบอกว่าโอเคฉันมีนะคะ ซึ่งตอนที่ตอนพูดกันเนี่ย ถ้าเผื่อเพื่อนแบบว่าเออเนี่ยฉันขอแบบการท่องเที่ยวอ่ะ เพื่อนอาจจะมีแต่เพื่อนอาจจะโกหกก็ได้นะคะ แต่ตอนแรกจริง ๆ เกิดบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันให้ภาษาขอท่องเที่ยวตอนแรกต้องแลกจริงๆนะไม่ใช่แบบบอกให้การท่องเที่ยวก็ได้ถึงเวลาจริง ๆ คือให้การอย่างนั้นไม่ได้นะคะอ่ะงั้นสมมติคนนี้แบบให้ภาษาอ่ะโอเค สมมติคนนี้จะบอกว่าฉันมีการ์ดแบบอ่ะการ์ดท่องเที่ยวจริงๆไม่ใช่ท่องเที่ยวจะเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะอ่ะสมมติแลกกัน ซึ่งใน action ของการแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้ามีการแลกกันอย่างนั้นจริง ๆนะคะ มันจะมีโบนัสด้วยคือคนที่แลกกันอ่ะจะได้การ์ดเพิ่มคนละใบเอ้ย ดีกว่า action จั่วธรรมดาอีกนะ action ถัดไปค่ะ คือการขโมยการ์ด อันนี้คือเป็น action ที่ทำให้เกมนี่มันแบบเกรียนแล้วก็วนเวียนที่สุดเลย ยกตัวอย่างเช่นสมมติคนเนี้ยเขาแบบเอ้ยถึงตาเขาใช่ปะเขาบอกเขาขอใช้ action ขโมยการ์ด ซึ่งใน action ขโมยการ์ดอ่ะเขาจะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ซึ่งสมมุติว่าแบบเฮ้ยเขาอ่ะมุ้ยมีการ์ดแบบใบนี้ไม่ได้ใช้เขาขอทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเสร็จปุ๊บขโมยการ์ดใครก็ได้นะคะ ซึ่งสมมติว่าแบบเอ้ยขอขโมยการ์ดคนนี้ละกันนะคะ ซึ่งเกิดอ่ะโหนี่โชคดีอีกโจดีอีกสมมติ ซึ่งถ้าขโมยการ์ดพาสปอร์ตมาได้อะคือในมือเรามีพาสปอร์ต2ใบมันไม่มีประโยชน์ก็จริงเนาะแต่มันจะทำให้ถ้าเกิดคนเนี้ย item เขาครบอะมันเดินทางไม่ได้เพราะจะเดินทาง item ครบต้องมีพาสปอร์ตด้วยอันนี้ก็คือ action ขโมย action สุดท้ายคือการเดินทางนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบ item ครบอย่างเช่นอย่างมองโกเลียอย่างเงี้ยหญิงมี item ครบแล้วหญิงมีแบบเอ้ยทั้งแบบการ์ดขนส่ง แล้วก็ผจญภัยแล้วก็หนาวใช่ไหมและห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือพาสปอร์ตนะคะ ใน action เดินทางก็คือเราก็คือวางตรงนี้ครบทุกอันเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนเห็นนะคะ การ์ด3ใบนี้เราจะทิ้งนะคะแล้วอย่างเงี้ยแปลว่าเราเดินทางมองโกเลียสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเอาออกไปเลยแต่ว่าการ์ดพาสปอร์ตเนี่ยจะเก็บไว้แล้วเราจะได้กดการ์ด1ใบอย่างเงี้ยก็คือไปเที่ยวแล้ว1ประเทศนะคะ ถ้าประเทศที่2ที่เราไปเราสามารถไปเที่ยวอิตาลีสำเร็จได้เกมจบทันทีชนะนะคะ เห็นไหม basic ไม่ยากเลยเนาะเพราะว่ามันมีแค่การ์ด item เองสะสมครบก็ชนะรู้วิธีเล่นของตัวภาคหลักแล้วนะ แต่บอกเลยว่าตัวเกมเนี้ยไม่เล่นภาคเสริมคือแบบไม่ได้ ซึ่งในภาคเสริมที่เราเล่นนะคะมันจะมีตัวนี้ที่เป็นการ์ดตัวละครนะคะ เริ่มเกมเนี่ยจะจั่วให้ผู้เล่นเนี่ยคนละ1ใบสมมติว่าหญิงเป็นแบบพวกคุ้ยขยะนะคะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะวางข้างหน้าหญิงนะคะ แต่ว่าตัวภาคเสริมอื่นๆเนี่ยจริงๆด้านหลังการ์ดเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ เราก็คือเอาไปสับแล้วก็ใส่เอาไว้ในกองจั่วได้เลย ซึ่งภาคเสริมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอย่างแรกเลยโปสการ์ดนะคะโปสการ์ดเนี่ยทั้งเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ย6ใบนะคะ มันจะทำให้ในตอนที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีวิธีชนะเพิ่มอีกแบบหนึ่งคือปกติเนี่ยเราเนี่ยก็คือต้องเดินทางครบ2ประเทศใช่ป่ะแต่โปสการ์ดเนี่ยถ้าเราสะสมครบ4ใบเมื่อไหร่ชนะเลยนะคะ อันนี้คือการเล่นแบบโปสการ์ด การ์ดต้องห้ามนะก็คือถ้ามีการ์ดเหล่านี้ในมือเราจะเดินทางไม่ได้ก็ผมมีเพื่อนซุกอยู่ในกระเป๋าจะเดินทางได้ไง มีสิ่งชีวิตรุกรานจากต่างชาติอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิมีแมลงอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าจะเดินทางไงคือแบบมีของเหลวเกินนะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็เป็น flavor text แหละนะคะ ก็สมมติว่าตอนที่เราแบบถึงแม้เราจะ item ครบอะแต่ถ้าเรามีการ์ดอันเนี้ยในมือแค่การ์ดสีแดงใบเดียวคือเดินทางไม่ได้เลย ซึ่งวิธีการจำกัด กำจัดการ์ดเหล่านี้ในมือค่ะ สมมติว่าในมือเราอะ มีการ์ดอะไรก็ตามการที่จะกำจัดการ์ดอันนี้ทิ้งก็คือเราต้องทิ้งการ์ดสีแดงคู่อะไรก็ได้1ใบ อันนี้ไม่นับเป็น action นะคะทำได้เลยใน turn ของเรานะคะอันนี้คือตัวการ์ดที่เป็นการ์ดต้องห้ามนะคะ ส่วนต่อไปค่ะการ์ดเหตุการณ์การ์ดเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับทุกคน เครื่องหมายตกใจก็บอกแล้วว่าแบบเปิดเจอปุ๊บเปิดทันทีนะคะ เช่นอย่างเงี้ยผู้เล่นทุกคนเนี่ยนี่รีบช็อปในร้านปลอดภาษีนะคะ ผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้โหการ์ดดีจังเลยนะคะ มันไม่ได้ดีจริงทุกใบนะ เจอหลุมอากาศนี่เขาบอกว่าให้สับการ์ดบนมือของผู้เล่นทุกคนแล้วแจกใหม่เท่าๆกันโอ้โห พูดเลย chaos สุดๆนะคะ หรืออย่างเช่นแบบ กระเป๋าสลับกันแปลว่าอะไรให้ผู้เล่นทุกคนส่งการ์ดในมือให้ผู้เล่นคนก่อนหน้าหนึ่งไปคือแบบวนอะสมมติการ์ดเราอย่างเงี้ยก็คือแบบอาจจะส่งให้คนทางซ้ายแล้ววนทั้งวงนะคะการ์ด action ตรงนี้การ์ดเหตุการณ์ตรงนี้มีประมาณ5ใบเท่านั้นอ่านได้เลยไม่ยากนะคะ อันที่สนุกก็คือพวกการ์ดที่เป็นกับดักนะคะ พวกเนี้ยเวลาที่เราเล่นก็คืออย่างเช่น ตอนเพื่อนมาขโมย ถ้าเรามีกับดักหนูเราสามารถทิ้งลงไปได้เลยนะคะ เพื่อนเนี่ยจะไม่สามารถขโมยการ์ดเราได้นะคะ หรือแบบนี้โอ้โหอันนี้ใบนี้หญิงชอบมากบัตรเครดิตแม่ เวลาที่เราเดินทางอ่ะเราต้องเก็บ item ให้ครบ 3 อย่างใช่ปะซึ่งบางครั้งอ่ะ item มันไม่ครบสักที สมมุติเราแบบต้องการแบบอ่ะปาร์ตี้อย่างเงี้ยต้องการภาษาแล้วเราต้องการอะไรอย่างสมมุติเราจะต้องการแบบ การเดินทางเราสามารถใช้บัตรเครดิตแม่ แทน item อะไรก็ได้โอ้โหแบบเจ๋งปะบัตรเครดิตแม่นี่คือแบบทุกสิ่งอ่ะหรือแบบแว่นตาเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยให้เพื่อนทุกคนเปิดการ์ดมาดูเลยเนี่ยขอดูผู้เล่นทุกคนเพราะนั้นอ่ะเกิดสมมติว่าแบบเฮ้ยเราเปิดการ์ดผู้เล่นทุกคนอื่นอ่ะเราเห็นว่าแบบเฮ้ยในวงอ่ะมีพาสปอร์ตมีโปสการ์ดแบบหลายใบเลยเราอาจจะพยายามแบบเฮ้ยคนนั้นมีโปสการ์ด2ใบเราพยายามไปจิกคนนั้นดีกว่าจิกคนนั้นดีกว่าโปสการ์ด4ใบก็ครบเลยไม่ต้องเดินทางก็ได้นะคะหรือเอาดูอีกสักใบแบบทิ้งการ์ดในมือของคุณหมดเลยแล้วแบบจั่วใหม่5ใบบางทีการ์ดในมือเรามันไม่ดีเนอะเราก็ต้องการแบบการ์ดใบใหม่ๆนะคะซึ่งการ์ดพวกการ์ดแบบการ์ดพิเศษพวกนี้ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะส่วนการ์ด ตัวละครนะคะการ์ดตัวละครตัวนี้นะคะก็จะมีให้เราเล่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6ใบสุ่มก็ได้เลือกก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นแบบเราเป็นนักคุ้ยขยะเนี่ยเวลาที่ทำ action แบบรีไซเคิลเนี่ยปกติต้องทิ้งการ์ด2ใบถ้าเราเป็นนักคุ้ยขยะเราทิ้งการ์ดแค่ใบเดียวนะคะหรือเราเป็นผู้แบบขี้ยืมเนี่ยแบบเวลาที่แบบเรามีการ์ดในมือแค่3ใบนะหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยเราสามารถขโมยการ์ดได้ฟรีเลยไม่ต้องเสียการ์ดโหนี่แบบนี่มันขี้ยืมหรือขี้โกงก็ไม่รู้นะคะก็จะมีตัวละครต่างๆเดี๋ยวตอนที่เล่นนะคะหญิงจะใช้ตัวภาคเสริมตัวนี้ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันสิว่าตอนเล่นเนี่ยมันจะโกลาหลแล้วก็สนุกแค่ไหน
คนแรกเจมส์
ผมครับเป็นพวกมินิมอลครับ
ครับทำอะไรได้
ตอนจั่วผมได้จั่วทีละ2ใบ
เฮ้ยโกง
เฮ้ยโกง
แต่ว่าผมถือการ์ดได้แค่5ใบเพราะผมเป็นพวกมินิมอ
อ๋อ
ล
hand size มันน้อย hand size มันน้อย
เอามา
โอ้โหแป๊บเดียวเต็มละ
ที่เป็นพวกคุ้ยขยะ
คุยขยะหาเศษอาหาร
ที่สามารถทิ้งหนึ่งใบเพื่อขุดรีไซเคิลได้
โอ้ยดีอันนี้ดี
จากปกติทิ้งสองจากปกติทิ้งสอง
ผมเป็นนักสะสมครับถ้ามีใครสักคนหนึ่งเดินทางผมได้จั่ว2ใบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตามเข้าไป
มันสะสมยังไงวะ
ไม่รู้
ผมนี่ดูผมเป็น smuggler ครับผมเป็นคนของทอนเถื่อน
ยาวเหยียดเลย
มันบอกว่าเวลาผมมีการ์ดแดงในมือเนี่ยใน turn ผมยัดการ์ดแดงในมือให้ใครก็ได้ไม่ใช่ action ด้วยคุณไม่ใช่
เฮ้ย
action ด้วย
โคตรโหดโคตรโหด
คุณเป็นคนไม่ดี
มา
แล้วตอนผมเดินทางผมมีการ์ดแดงในมือได้
ใครเป็นคนเริ่ม
โคตรคนไม่ดีเลยอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ใช่
มินิมอลผมไปเลย
จั่วสอง
จั่ว2ใบ
เต็มมันอะเต็มแล้ว
ทีเนี้ยมือเกินละ
เฮ้ยมันเกินแล้วดิ
เต็มแล้ว
เกินต้องทิ้งใบนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แล้วกันนะเนี่ยคุณเป็น smuggler มันเนี่ยผมส่งไอ้โม่งทิ้งออกไป
หนาวเฮ้ย ไปบนซ้ายนี่หว่า
ตา
ผมจั่วครับปั๊บโอ้โหไม่ได้อะไรเลยขอบคุณครับจบแล้วครับ
เฮ้ยผม ก่อนอื่นก่อนเลยผมขอดูไพ่ในมือทุกคนครับผมมีแว่นเอ็กซเรย์ครับผมดูไพ่ในมือทุกคนได้แน่โหคุณอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่ครับ เออ
คุณเมียนี่คุณเมียนี่
มีโปสการ์ดเอ้ยโปสการ์ดออกมาครบ
เฮ้ยโปสการ์ดออกมาครบ 4ใบแล้วเนี่ยโอ้
โปสการ์ดมาครบ4 ใบแล้ว
ไม่เห็นมีใครมีอะไรตรงกับที่ผมใจเลย
ไม่สน
จบแล้ว
จบยัง
จบแล้วครับ
ได้เวลาขโมยแล้ว
ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย
บอกแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้น
ไม่ได้อะไรเลย
พี่ขอใช้นักคุยขยะทำ action รีไซเคิลที่หนึ่งและจั่วขึ้นมา
จะเอามาใช้อ๋อนึกว่าจะเอาอันนี้มาใช้นึกว่าจะเอาอันนี้มาใช้อ่ะเกม
หนาวหนาวหนาว ไม่เอาใจเย็นใจเย็น
ผมทิ้งของผิดกฎหมายจากตัวก่อน
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณก็โดนเขายัด
ผมทำอย่างนี้ผมทิ้งของ2ใบของตัวเองแล้วผมก็ยัด
โอ้โกง
ตารีบ
จั่ว ดีกว่า
ผมไม่ได้ออกนอกประเทศแล้วจังหวะนี้
โอ้โหได้อะไรเนี่ย
เอาผมจัวด้วยผมจัวด้วย
เฮ้ยท่าทางเราจะ
ไม่ได้เลยเลย
เราจะต้องเจ๋งแล้วหรือ
มันไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย
นี่
ตาเรามี
ผมไม่ได้เลยเลยเนี่ยนี่จะเอาผมอีกเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
ก็ได้จั่วก็ได้
พี่เขียนไฟในมือผมแล้วพี่จะท้อ
ปึ๊บ
ผมยังมินิมอลอยู่
เฮ้ย
โจแบบมินิมอล
คุณไม่คิดจะแลกอะไรใครอะไรอ่ะ
มันทิ้งการ์ดทีละสองใบมันหมอไม่ใช่ทิ้งการ์ดทีละสองใบ
ผมถือการ์ดได้แค่5ใบไง
ใช่ใช่
เฮ้ยเรามีโปสการ์ดครบแล้วไม่มีใครคิดจะขโมยกันเลยเลย
เอ้ยน้องต้า
เขาขโมยไม่ได้หรอก
น้องต้ามีอะไรที่พี่สนใจปะ มีอะไรที่สนใจปะ
เฮ้ยพี่มี
ผมไม่มี
เดี๋ยวผมให้โปสการ์ดเลยเอาปะ เอาไหม
เฮ้ย
ผมไม่มีอะไรเลย
คุณเลือกได้
เอาอะเอาอะ
คุณเลือกไม่ จริงๆคุณทำงี้คุณผิดนะคุณเลือกได้คนเดียวนะคุณมาคุยควบสองคนไม่ได้นะ
เฮ้ยเราก็ได้โปสการ์ดไป2ใบแล้ว
ได้จั่ว เฮ้ยไม่ได้อะไรเลย
ผมจั่ว
ถ้ารีบอกว่าส่งจะส่งโปสการ์ดให้แล้วบัฟไม่ส่งได้ปะ
แย่แล้ว
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องบอกต้องให้จริง
อ่ะ
อ่ะผมจั่วคุณจั่ว
เฮ้ย
การ์ดในมือกูเต็มแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยว
การ์ดในมือกูเต็ม
วิธีเดียวก็คือ
นั่นเลย
พี่ต้องทำ action
เฮ้ยไม่พี่ลุ้นโปสการ์ด4ใบแล้วตอนนี้
ทิ้ง
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ
พี่จะไปมีโปสการ์ดสี่
พี่จะมามีได้ยังไงในมือผมมีโปสการ์ดเต็มเลย
เอาไม่ได้ให้เขาไปหรอ
ไม่กูมีเต็มเลย
นี่เลยผมใช้ใบนี้ครับ พาสปอร์ต2สัญชาติครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
น้องผมขอพาสปอร์ตอีกใบนะ
อ๋อพาสปอร์ตอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย มึงเป็น
เอาไป
ผมเป็นคน2สัญชาติ
มึงเป็น 007 นะ
Mr.
Bond. James Bond.
ตาเราใช่ไหม
คุณไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขอดูหน่อยมีอะไรบ้างมีชายหาดกับมีอาหาร
007
นี่ทิ้งภาษากับขนส่งครับหยิบอาหารขึ้นมือครับ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่
โอเค
ผมจั่วครับผมไม่มีอะไรอยากได้จากใครเลย
เฮ้ยไม่มีอะไรดีๆเลยเหรอตรงข้างล่างเนี่ยโอ้
ไม่ตรงกันแล้วกันเลยอ่ะ
โห
นี่อินเดียไม่ต้อนรับเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
ขอทิ้งหนึ่งใบ
ทำอะไรครับ
แล้วขโมยคนอื่น
คุณจะขโมยใครครับ
เขามีโปรดการเขามีโปรดการ
เออนั่นแหละมันบอกมีโปสการ์ดเยอะหรือทิ้งอันนี้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
พี่แต่ผมก็มีโปรดการนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเราทิ้งอันนี้ ทิ้งการขนส่งไป ขโมยมัน มีโปสการ์ดด้วยใช่ไหม นี่แน่
กูเพิ่งหยิบมาจากกองทิ้งเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเอาเลย
โอ้
เนี่ยเห็นไหมพวกคุณมาใช้จะขโมยไม่มินิมอลเหมือนผมเลยครับ
พี่
มินิมอลอีกแล้ว
ทำไมในมือคุณแต่เยอะขนาดนั้นนะ
แล้วก็ต้องทิ้ง
มันก็ทิ้งไงมันต้องทิ้งไปเรื่อยๆไงมันโจกมันทิ้งไปเรื่อยๆ
อะไรของมึงเนี่ย
อยากได้นะใช่ไหมโปสการ์ดที่คุณฝันใฝ่
เฮ้ยเขาโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
แล้วเขาเก็บเร็วเขาชนะนะ
เดี๋ยวกูคุยนะเว้ย
ฮะ
เดี๋ยวคุยนะ
เขาคุยง่ายนะ
ก็คุณคุยเดี๋ยวผมก็ขโมย
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีกูจัว อ่ะจบแล้ว
โอ้จั่วครับ
เฮ้ย
มันไม่ยากหรอกเนาะ แต่แล้วก็ขโมยไปเรื่อย
มันไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เป็นไร
เล่นมา3 รอบแล้วจั่วไม่เห็นได้เลย
กูใช้ความสามารถคุยขยะกูเสี่ยงจบเกมเร็วเลย นี่โปสการ์ดมาอีกแล้ว
เรา3 คนลุมขโมย
เอาว่า
เราลุมขโมย เราลุมขโมยเราคือ
มึงจะทำอย่างนี้เลย
เนี่ยผมขอหน่อยนะ
เดี๋ยว
ผมขอจ้วงหน่อยนะครับ ผมขอจ้วงหน่อยนะครับ เสื้อเดี๋ยวนะฮะสตัดเดี๋ยวหน่อยนะ
เดี๋ยว
ยังไงครับยังไง ท่านแม่มีเยอะซะด้วยขอพาสปอร์ตสักใบ
ไอ้ เกือบ
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ผมทิ้งพาสปอร์ตผมจ้วง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่มีความใจเย็นทั้งนั้นแหละมันไม่มีความใจเย็นทั้งนั้นแหละ
ทิ้งโปสการ์ดเพื่อขโมยโปสการ์ด
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เลยขโมยมึงต้องขโมยไม่งั้นเขาชนะแล้วนะ
เฮ้ย น้องชายจังหวะนี้
เอามา
เฮ้ย
สังคมมันหล่อหลอมแล้ว
ทำงี้เลยเหรอ
เขาบอก
เดี๋ยวดิ โอ้มึงทำไงมันก็โดนโปสการ์ดว่ะ
ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเขามีโปสการ์ดครบสี่เขาชนะไปแล้ว
นี่
เออ
ได้โปสการ์ดไง
เอ้ย
เราต้องจั่วละ
นี่พี่เล็ก
ไม่
พี่ไม่ขุดแล้วอ่ะพี่ไม่ขุดโปสการ์ดแล้วอ่ะ
เอาละ ไม่เอา
กูไม่เหลืออะไรให้ทิ้งแล้วพวกมึงปล้นกัน หลบโอ้โห
มินิมอลไป มินิมอลเรื่อยๆ
โอเคจบยังเพื่อน
ทิ้งเข้าไป
ผมขอเดินทางครับผมขอเดินทางไปตุรกีครับผมต้องใช้ท่องเที่ยวกับปาร์ตี้ผมมีสองอย่างแล้วผมก็มีบัตรเครดิตแม่ครับ
เฮ้ย
แทนอะไรก็ได้แทนอะไรก็ได้
คนรวยนี่หว่า
นี่ครับถ้าเอาว่าผมต้องทิ้ง3ใบนี้
ไหนอะไหนการ์ดอาหารอะ
นี่ไงผมมีบัตรเครดิตแม่บัตรเครดิตแม่ผมซื้ออาหารได้นะครับ
ซื้อได้ทุกอย่าง
ซื้อได้ทุกอย่างครับโอเคผมได้3อย่างแล้วเนาะผมก็ทิ้ง3ใบนี้ไปเก็บพาสปอร์ตขึ้นมือแล้วผมก็จั่ว1ใบ
หนึ่งอย่าง
นี่ผมคุณ
แล้วก็ตกตาผม
เดินทางผมได้จั่ว2ใบนะครับเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ย
นี่แต่ในมือผมเต็มผมต้องทิ้งก่อน
หน้าที่ผมคือผมต้องไปเที่ยวมาดากัสการ์แล้ว
เฮ้ยผมเจอ เหตุการณ์
เฮ้ยเหตุการณ์อะไรครับ
กระเป๋าสลับกันครับเล่นการนี้ทันทีผู้เล่นทุกคนส่งการ์ดทั้งมือให้ผู้เล่นคนก่อนหน้าครับ
โอ้ไม่โอ้ไม่
เฮ้ย
เอาไป
เรื่องนี้ผมต้องทิ้งการ์ดก่อนว่าป้ายในมือผมเกินละ
ไม่มันทิ้งจบ
ทิ้งไปทิ้งก็ทิ้งไป
มันต้องทิ้งจบ turn ปะ
ไม่เกินปุ๊บทิ้งเลย
อ๋อโอเคเกินผมทิ้งเลย
นะครับผมทิ้งอันนี้ไป อ้าวผมให้ไปเลยอ้าวพี่เดียวไป
อ่า เฮ้ย สองสัญชาตินะ
ดีดี
โอ้แล้วเราไปทำเขาไว้ซะเยอะเลย
เป็นไงล่ะ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
เป็นไงล่ะ
พี่เก็บไว้ทำไมเนี่ย
ฮะ
เก็บไว้ทำไมเนี่ย
ก็พวกมึงไม่ยอมขโมยไป
ในมือมึงมีอะไรของมึงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
พี่ต้องดูในมือพี่ต้องดูในมือพี่เล็กซะก่อน
แล้วโจทย์มา
ไอ้ตามผมไง
ก็แก
มึงจบไปแล้วไงมึงจั่วสองใบ
จั่วได้เหตุการณ์
ไม่ผมมีความสามารถนี้
ไอ้นี่
อ๋อไม่ความสามารถน่าสะสม
อ๋อ โอเค
ก็คุณบินไปอ่ะ
ผมเพิ่งบินมาขอโทษ
เออเอาผมจั่ว
อ่ะ
ผมพูดเลยนะ
จบแล้วนะใช่ไหม
มือพี่เล็กโคตรไม่ดีเลย
ในมือเขาไม่มีอะไรอ่ะเข้าใจใช่ไหม
ไม่เขาดีกับการคุย
ในมือเขาไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
ไม่ดี
โอเคของพี่คุยอย่างเดียว ท่องเที่ยวแลกปาร์ตี้
แลกเสร็จยังแลกเสร็จยัง
แลกเสร็จแล้ว
ไม่ขโมยเหรอ
แลกเสร็จยัง
มึงจะมาขโมยพาสปอร์ตกูหรือ
เอาคืนเหรอ
ไม่คุณพวกคุณไม่เคยดูเหรอโดเรมอนเนี่ยผมนี่เลยตึ๊ด
ประตูไปที่ไหนก็ได้
เครื่องย้อนเวลา
ใช่เหรอ
ผมจะเล่นการ์ดเหตุการณ์หนึ่งใบที่อยู่ในกองทิ้ง
เป่าสลับกันครับเล่นการนี้ทันทีผู้เล่นทุกคนส่งการ์ดทั้งมือให้ผู้เล่นคนก่อนหน้าครับ
โอ้ไม่โอ้ไม่ ไอ้เลว
ของดี
อ่ะส่งไปครับยกให้
ของดี
โอ้
เฮ้ยคุณเป็นบุคคลสองสัญชาตินะ
แล้ว ที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะที่ตลกก็คือการ์ดเนี่ยการ์ดปู่มันเอาไปเล่นแม่งเลย
ไม่ รู้ไหม ได้มาปุ๊บคุณต้องทิ้งสองใบ
ของโคตรดี
เฮ้ยไม่เป็นปัญหากับกูอยู่แล้ว
เอ้ยเออว่าโอ้ย
ไม่อ่ะ ตามผมแล้วใช่ไหมตามผมแล้วป่ะ
สวยแล้วมันไปอยู่
ตา มผมแล้วไหมคุณเอาของผิดกฎหมายให้คนผิดกฎหมายอ่ะมันก็จะเกิดอย่างนี้ไงเอาไปผมให้ครับ
โอ้ย
จาก skill ผมครับคนขนของเถื่อนครับเอาการ์ดแดงไป
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห
แล้วก็พี่เล็กพี่เล็กเอาไปแบ่งปัน
โอ้
แบ่งปันตาม
สิ่งมีชีวิตต่างถิ่นลุกลาม
ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมจบแล้ว
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
แบ่งปัน
ผมทิ้งการ์ดแดง
ความสุขแบ่งปันความสุข
ผมทิ้งการ์ดแดงผมตามผมทิ้งการ์ดแดง
แล้วก็จบ
นี่จบแล้ว
ทิ้งของผิดกฎหมายออกไป
ทิ้งทำไมไปต่อ
อ้าว ไม่พี่ไม่ทิ้งพี่ชนะนะเนี่ย
ไม่ก็รอเขารอไงเขาฟาร์มการ์ดก่อนไง
ไปแล้ว
เฮ้ยเขาปลดการ์ดสี่ใบแบบ
ผมก็ใช้ชีวิตมินิมอลของผมต่อไป
เหมือนนี่มันชิลจัดเลยวันนี้มันชิลจัดเลย
พี่เล็กผมอยากแลกกับพี่เล็กพี่แลกการ์ดแดงไหมผมปะ
กูไม่มี
พี่แลกการ์ดแดงไหมผมปะ
แล้วเมื่อยัดกูใหม่เนี่ยนะ
ไม่ ผมว่าเลยไม่อยากไงแล้วได้จบระบายไง
อะไรจั่วคนละใบไง
ได้จบระบายไง
กูยอมเชื่อม
เอาดีไปเอาดีไปเอาดีไป
หวังว่า
แล้วก็ได้จบระบายไงได้จบระบายไง
มันจะไม่กลับมาหากู หวังว่ามันจะไม่กลับมาหากู
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
รู้สึกไม่ดีเลย
ไอ้เหี้ย
รู้สึกไม่ดีเลย
แม่งกูกลับมาได้ไง อะไรเนี่ย
กูไม่ต้องทำอะไรเลย
รู้สึกไม่ดีเลยอะเดี๋ยวจั่วผมจั่ว
ผมขอไปเที่ยวครั้งสุดท้าย
ได้จะจบแล้ว
เที่ยวแล้ว
จบแล้วเนี่ยเพราะว่าผมมีบัตรเครดิตแม่
เอ้า อุ้ย
แม่รักผม แม่รักผม
สองรอบแล้วแม่
เนี่ย
สองรอบแล้ว
เนี่ยผมมีภาษาผมมีปาร์ตี้
เนี่ยมึงต้องไปขโมยมัน
บัตรเครดิตแม่ของผมใช้ซื้อชายหาด
ผมไม่มีอะไรที่ตรงเลยอ่ะ
ใครจะไปรู้ว่าแม่เขารักเขาขนาดไหน
เล่นมาตั้งนานผมตรงอยู่ใบเดียว ไม่ได้ไปไหนเลย
กูตรงหลายรอบแล้วส่งมั่งสับมั่งมึงเนี่ย
ผมอ่ะเดินไปซื้อโปสการ์ดมาบ่อยมากแล้วมือผมก็นอนสลับ
แป๊บหนึ่ง มึงดูไม่มีใครได้ไปเที่ยวยกเว้นมัน มันใช้แม่
พี่ไปโทษไอ้มินิมอลนู่น
ผมก็มินิมอลเลยผมก็จั่วทีละสองใบ
โจทย์ทีละสองใบมันเลยโดนอีเวนต์บ่อย
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ